สวัสดีครับวันนี้กับช่อง Critical Maximum กับ @Dorcus นะฮะวันนี้เราจะมารีวิว
ส่วนผมแอดโกโลวีครับ
unit จากบล็อก The AWAKENING ZOO นะฮะซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวของ Mega Colony ซึ่ง @Dorcus เป็นคนเล่นอยู่นั่นเอง เริ่มจากฐานใหม่นะฮะ
ขี้โกงอันนี้
Evil Governor Darkface Gredora นะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าฐานเนี้ยเก่งมากๆ คือมาช่วย clan ได้ดีมากฮะถามว่าทำอะไรได้ก็คือจะมี skill auto ฮะ เมื่อลงช่อง van หรือโดน
หรือ
stride ทับ
โดนสไตล์
จ่าย1 counter blast ฮะ
โจ
ชี้เลนหนึ่งของอีกฝ่าย ในเลนนั้นนะฮะ turn ของอีกฝ่ายจะไม่สามารถ call rear ได้
ชี้เป็น circle ปะ
ชี้เป็นเลนเลยฮะ
ชี้เป็นเลนเลยใช่ไหม
ก็คือสมมุติ
ก็คือไม่ใช่ว่าเลือก circle หนึ่งแล้วก็แช่เลนแต่เลือกทั้ง
ไม่ใช่ฮะ
circle ทีเดียวเลย
ก็คือลงมาตุ้มจ่าย1 CB ป้าบ
อืม
เลือก1เลนฮะ สมมุติเลือกเลนนี้ฮะ ใน turn อีกฝ่าย
อืม
สมมุติเข้า turn จั่วมาปุ๊บ เลนนี้จะห้ามลง rear guard เลย
แต่ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร
ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ใช่
ไม่ได้โดนห้ามลุกยกเว้นจะโดนใบอื่นโยนห้ามลุกให้
ซึ่งเราก็จะมีอีก skill นะฮะ ซึ่ง skill แรกอาจจะดูเฉยๆ แต่ skill เนี้ยผมว่าที่สุดแล้วอ่ะ เป็นสิ่งที่ clan ต้องการมาก ก็คือ GB1 Soul Blast 1 เมื่อเข้า ride phase นะฮะของตัวเอง เลือกคว่ำ damage อีกฝ่าย1แล้วหงายตัวเอง1
อ้าวไม่ใช่ให้อีกฝั่งเลือกเหรอ
อ๋ออีกฝ่ายเลือกคว่ำใบหนึ่งฮะขออภัย
อ๋อ
ก็คือเราอยู่ดีๆเราก็ขโมย counter blast เข้ามาใช้ ซึ่งแบบการขัด counter blast นอก turn เป็นการแบบขัด G Guardian เขาหรือแบบท่า combo นอก turn ของเขา ให้ใช้ได้น้อยลงด้วย
ใช่
แถมเราก็ได้ counter blast มาใช้ต่อด้วย ซึ่งเรารู้กันอยู่ว่า Mega Colony ฮะมันใช้ blast เยอะอยู่แล้ว การคืน blast ทุก turn ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะฮะ ซึ่งเท่ากับว่าการ counter blast คืนทุก turn อ่ะ เรากด CB ของ stride ฟรี ไอ skill อุดหนึ่งเลนนะฮะ เรากดฟรีทุก turn เลย <laughs> สุดยอดมาก ไปกันต่อที่เกรด3รองนะฮะ กับ Dark Face Alkides นะฮะ ใบนี้ก็เป็นเบคุณแม่นั่นเอง ซึ่งถามว่าทำอะไรได้ก็คือเมื่อลงมาช่อง van หรือ rear ฮะ counter blast 1 soul blast 1เลือก 1เลนนะครับ
แช่
เลนนั้นจะถูกจับนอน แล้วก็โดนแช่ฮะ
ก็คือพวกที่ stand คิดว่าไม่ตีจะไม่เป็นไรก็โดนโดนกันไป
แถมการบอกว่าเลือก1เลนนะฮะ มันไม่โดน resist เพราะมันไม่ชี้เป้าไว้ที่ตัวการ์ด มันชี้1เลนเลยฮะ
มันชี้เลนอ่ะ มันชี้เป็นแบบไอ้เส้นตรงกลางอ่ะมันจะมีเส้นตรงกลางอยู่ประมาณนั้นอะ
ตรงนี้ฮะลงไป1 เลน ตูม เรียบร้อย ก็แล้วก็มี GB2 ของมันฮะ เป็น van หรือ rear ติดอังยาคุฮะ
ก็คือ
เมื่อมัน อังยาคุคือเมื่อการ์ดไม่มีเมื่อ
ในเลน
เลนเดียวกับมันนะฮะไม่มีการ์ด
แนวตั้งเดียวกันกับมันคอลัมน์
stand อยู่ ไม่มี unit อีกฝ่าย stand อยู่ มันก็จะตีบวก 10,000 แล้วก็ห้าม intercept
ผมเกลียดห้ามเสพ
ซึ่งแบบห้าม intercept นะครับ ก็คือสมมุติคุณแช่ไปอย่างเงี้ย แล้วอีกฝ่ายเขาคงจะแบบ เอ้ย เดี๋ยวเซฟทิ้งแล้วค่อยลงใหม่ก็ได้ ไม่ให้นะฮะ อาคิเดสก็ตีโป้งเข้าไปแล้วก็ห้ามเซฟเลย ก็ถือว่าเป็นตัวบุกที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะ จากนั้นเราก็ไปกันที่เกรด2ต่อนะครับ เกรด2ก็จะมีของใหม่ตามนี้ ก็เดี๋ยวพูดทีละใบแล้วกันครับ เป็น Dangerous Horn ก่อน ใบนี้ก็จะเป็นใบยืนหมื่น ซึ่งแบบเพิ่งได้มาใหม่ เป็นใบยืนหมื่นยุคใหม่นะฮะ ซึ่งบอกว่าเมื่อลง van หรือ rear นะครับ สามารถโชว์มือได้สูงสุด1ใบ ถ้าใบที่โชว์หรือ van ไม่ใช่ Dark Phase มันจะลดพลัง 5,000 ใน turn นี้
แต่เกรดสามทั้งสองใบติด Dark Phase ทั้งคู่
ก็คือทั้งคู่ตรงนี้เป็น Dark Phase นะฮะ
ทั้งคู่ติด Dark Phase อยู่แล้วถ้ายืนเกรดสามได้ยังไงก็ไม่โดนลบ
หรือว่าถ้า หรือจะลงมาลบ 5,000 ใน turn ตัวเองเฉยๆก็ได้ครับ แต่ว่า
เพื่อ
มันก็กลับมายืนหมื่นเหมือนเดิมอยู่ดีใน turn อีกฝ่าย แล้วก็ skill ที่2นะฮะ บอกว่าเมื่อคุณมี van Dark Phase เกรด4แล้วอีกฝ่ายมีตัว stand อยู่ มี rear guard stand อยู่1ใบลงไปฮะ มันจะบวกพลังอีก 6,000 กลายเป็นตี 16,000 เลยง่ายๆ ซึ่งกับ Megacolony การที่ rear guard stand เหลืออยู่1ใบมันง่ายมาก 1ใบลงไปมันง่ายมาก เพราะปกติมันจะนอนหมดอยู่แล้ว
ยังไงก็นอนหมดอีกฝั่งยังไงก็ต้องตีหมดแหละ
ครับผม กับใบที่2นะฮะ เป็น Bolt Warp Bolt Warp ก็ skill เลยแล้วกันฮะ GB1 Dark Device หรืออังยาคุนะฮะ เมื่อมันลงมาบวกพลังก่อน 2,000 แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมีแดมคว่ำ2ใบขึ้นไป มันจะจับอีกฝ่ายนอนทุกใบ
แชมป์แคนอควา
แล้วก็บวกพลังอีก 5,000 ก็คือถ้าอีกฝ่ายมีแดมคว่ำ2ใบ ซึ่งจะเล่นกับเกรโดล่ามันคว่ำก่อน1ใบอยู่แล้ว ถ้าอีกฝ่ายจ่ายไปอีก1 CP ก็คือจะมีความ2แล้ว
อืม
นั่นเอง ซึ่งกด skill ง่ายมาก ก็คือลงมาจะเป็นตัวตี 16 เลย แล้วสมมุติอีกฝ่ายเล่นตุกติกแบบเหลือ rear guard ทิ้งไว้ไม่ยอมตี มันก็จะจับนอนให้ด้วย
มันจับนอนทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับทุกตัว
แปลว่ามันไม่ล็อกเป้าก็ resist ก็ไม่ช่วยอีกแล้ว
ไม่ล็อกเป้า ใช่ resist ก็ไม่ช่วยเหมือนเดิม แค่จับแต่ว่าแค่จับนอนนะครับ ไม่ได้แช่
ไม่ได้แช่ไม่ใช่
ซึ่งก็ลงมาฟรีแล้วก็แช่หมดเลยก็โกงไป กับใบสุดท้าย
แต่ตอนลงมันบอกว่ามันต้องไอ้นี่อยู่ใช่ไหม
ติด keyword
มันติด keyword แปลว่าตอนลงมันเหลืออีกฝั่งเหลือ stand ได้แค่ใบเดียว
ซึ่งถามว่า
เพื่อให้มันติด
แล้วยังไงครับ เราก็ลงเลนโล่งที่เกโดล่าอุดไว้ก็ได้
อืม ได้ใช่ไหม
มันก็ไม่มีตัว stand อยู่เลนโล่งไม่ถือว่ามีตัว stand อยู่ฮะ
ใช่มันถือว่าไม่มี unit อยู่
ไปกับใบสุดท้ายนะครับเกียรติ2ซึ่ง เรามาเริ่มดูก่อน
แมลงสาบ
พลัง 7,000 นะฮะ พลัง 7,000 เนี่ยมันต้องมีอะไรแรงๆแน่นอนใช่ไหมเรามาดู skill กันดีกว่า เป็น คอนนะฮะอยู่ช่อง rear ถ้าตัวนี้อยู่แถวหน้า unit ที่อยู่แถวเดียวกับมันของอีกฝ่ายครับ จะไม่สามารถ stand ได้ใน stand phase ทั้งหมดเลย
มันต้องอยู่แถวหน้า
เฉพาะ rear guard นะฮะ
ใช่ไหม
แล้วมันต้องอยู่แถวหน้าสมมติตัวนี้อยู่แถวหน้าใช่ไหมฮะ แล้วผมมี2ตัวนี้ ต่อกันอย่างนี้สมมตินะ อันนี้เป็นเลนฝั่งผม อันนี้เลนฝั่งอีกฝ่าย สมมติมันนอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เข้า turn stand and draw effect คนนี้จะบอกว่าตรงเนี้ยห้ามลุก ทันทีที่มันอยู่ข้างหน้า
อืม แต่ถ้าอยู่ข้างหลังก็
อยู่ข้างหลังก็อดไป
เทค
เทคก็ไม่เกิด
เทคไม่ทำงานเทคไม่เกิด
แล้วก็เทคคอนอีกอันหนึ่งฮะ ถ้าเกิดเราจะ stride G unit ที่ติด keyword Dark Device ครับ เราสามารถระเบิดใบนี้ทิ้งเพื่อ stride ฟรีได้
อืม
ก็ พลังมัน 7,000 นะ แต่ว่าแล้วไงอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะมีคนช่วยมันได้ไหม
ก็ตัวสไตล์ฟรี
ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยเพราะแบบสมมติ เกโดล่าอุดหนึ่งเลนใช่ไหมแล้วคนนี้อยู่อีกเลนหนึ่ง
ไม่ต้องเล่นแล้วสองเลน
ก็เลนหนึ่งจะโดนอุดแล้วเลนหนึ่งก็โดนแช่ตลอด
อืม
บังคับให้เขาลง rear เพิ่มเรื่อยๆอะซึ่งแบบโอ้สุดยอดเมกาคุณนี่ชอบอะไรแบบนี้มาก มาต่อที่เกรดหนึ่งใหม่นะฮะ มี4ใบเราเริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันทิ้ง stride ใหม่ฮะ เดี๋ยวสักครู่
อ่ะอันใหม่เหรอ
ทิ้ง stride art ใหม่ฮะตัวเดิมแต่ว่าเป็น art ใหม่
อ๋ออาร์ตใหม่แต่ตัวเดิม
ไม่ได้หยิบอันเก่ามาไม่เป็นไรเอาไปว่าใบนี้เป็น art ใหม่ฮะ skill เหมือนเดิมเลยก็คือลงมาโชว์เกรด3บนมือลงเป็น rear จากมือโชว์เกรด3บนมือใบหนึ่ง หา Dark Phase จากกองขึ้นมือ แล้วก็ทิ้งมือใบหนึ่ง แล้วก็ stride บวกเกรดนั่นแหละฮะปกติของมัน จากนั้นก็จะเป็น PG Black Review PG ก็เทค PG แต่ว่าใบนี้มันจะกันให้แค่ unit ที่ชื่อ Dark Phase นะฮะ
อืมก็
ก็ van เราก็เป็น Dark Phase อยู่แล้ว rear ก็
แวนเลียเลียเลียเกรดสามก็ได้
จะ rear เป็นอัลคิเดสก็ได้ฮะก็กันได้เหมือนกันแต่ว่าต้องกันให้แค่
ใช่ตอนมันอยู่เลีย
unit ที่ชื่อ Dark Phase เท่านั้น
ดาร์กเฟสเท่านั้น
แล้วก็เทคแอคของมันฮะจาก drop zone ก็คือบายตัวเอง2ใบเพื่อจั่ว1แล้วเลือกเอาว่าจะหงาย1 dam หรือ soul charge 1ซึ่ง
ก็เก่งดีนะ
จั่ว1โอเคมันดีอยู่แล้วแล้ว Mega Colony ก็กินทั้ง counter blast แล้วกินทั้ง soul ด้วย เติม
อืม
เลือกเติมได้เลยว่าตอนนั้นคุณขาดอะไรสมมุติคุณขาด soul ก็ soul charge ไปคุณขาด counter blast ก็หงาย dam เลย
อืม
ก็ครบครันนะครับผมว่าได้จั่วด้วยแต่ว่าใช้ได้แค่2ครั้งแล้วก็จุดที่ยากสุดก็คือจะเอามันลง drop ยังไง
ก็ป่าดี
มันจะไปค้าง dam มันจะไปอยู่ไหนโดนนารุบายทิ้งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเองแล้วกันฮะ
นอกจากว่าจะโดนนารุบายทิ้งแล้วมันยังช่วยนารุให้บายอีก
มันก็จะไปเร่งไรเกคีเขานะฮะซึ่งก็ช่างมันเถอะเนาะ
อืมยังไงก็ปิดให้ได้จบ
เราก็จั่วไง dam คุ้มแล้วอ่ะส่วนใบนี้นะฮะ Bad Luck Star ก็ เป็นตัวที่ควรจะออกมาชาติเสร็จแล้วแล้วมันเพิ่งมาไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ตัวนี้บอกว่าลงมาฮะเมื่อลงจากมือถ้าอีกฝ่ายมี unit นะที่นอนอยู่3ใบขึ้นไป soul blast 1จั่ว 1ประเด็นคือไอ้ที่บอกว่า
easy
unit 3ใบขึ้นไปฮะมันรวม
รวมแวน
van ด้วยก็คือ van 1ตัวเริ่ม1ถ้าเขาลง rear เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ลงมา soul blast จั่วเลย3ใบก็ easy ก็ลงมาจั่ว1เพิ่มมือง่าย
เจอ ถ้าออกมาตอนยุครีเจียนก็จะขี้โกง
ๆซึ่งถามว่าโอเคมันเก่งไหมผมว่ากับ เกโดล่า มันเก่งนะ กับเกโดล่า
อืม
เพราะว่าอะไรปกติอะถ้าเป็น deck เก่าอะ Dark Phase มันกิน soul ทีละ2แล้วมันกินแบบต่อ turn อะเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าอีกฝ่ายจะบุกมาเท่าไหร่แต่กับเกโดล่าคือมันกินแค่ turn ละใบ แล้ว soul อะเรามีของปั่น soul เยอะมากมันเหลือแน่ๆลงมา soul blast จั่วผมว่าโอเคมากเลยได้มือเพิ่มด้วยพลัง 6,000 ไม่เป็นไรเรามีตัว buff ให้ เดี๋ยวเรารอดู G-Zone กัน
มีตัวบัฟเยอะแยะ
แล้วก็ใบสุดท้ายนะฮะเป็น Twilight Matter ใบนี้ก็จะเป็นเบ Dark Phase ตัวใหม่ ซึ่งบอกว่า
ก็เบดังนี้
ติด Dark Device นะฮะ หรืออังยาคุเมื่อมัน boost สามารถถ้า van เป็น Dark Phase เกรด4เราสามารถบวกพลังให้มัน 3,000 กลายเป็น boost หมื่น boost หมื่นแล้วนะ
อืม
แล้วพอ boost เสร็จเอามันเข้า soul จั่วหนึ่งใบ จั่วอีกแล้วนะฮะ ได้ทั้ง soul ได้จั่วอีกแล้วนะฮะ แล้ว boost หมื่นด้วย ก็สั้นๆง่ายๆฮะ
ต้อง boost hit ไหมหรือไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง hit นะ
hit คือ boost เสร็จอย่างเดียว
boost เสร็จ boost สั่ง boost สั่ง
boost ตีอะไรก็ได้
boost เฉยๆเลยฮะ สั่ง boost บวกหมื่นเลยไอ้สั่ง boost บวก3,000กลายเป็น boost หมื่นเลย ขอเป็น
คือ boost ตีอะไรก็ได้
Dark Phase เกรด 4 boost ตีอะไรก็ได้
ขอเป็น Dark Phase แค่นั้น
ใช่ฮะ แล้วประเด็นที่เลวร้ายที่สุดคือ คนนี้วิ่งออก21,000 แล้วห้ามเสพ
อืม ก็เป็น
ต่อกับไอ้นี่
31,000
31,000ห้ามเสพขอกาด25,000สด จากมือนั่นเองนะฮะเลวร้ายมาก
อืม
ๆ เลย ทีนี้เรามาดูกันที่เกรดศูนย์ใหม่
ฮิวอะ
นี่นะฮะ เราเริ่มจากตัวเริ่มก่อนแล้วกันเนาะ
อืม
ตัวเริ่มพร้อมลาว่าก็เทคตัวเริ่มธรรมดาไหลๆ แล้วก็ auto ฮะ จาก rear CB1 เอามันเข้า soul ตอนเริ่ม ride phase จ่าย cost ถ้าจ่ายจับนอนทุกจับ unit ทุกใบของอีกฝ่ายวางนอน แล้วจั่วหนึ่ง
โอ้
ก็สมมุติตอนต้นเกมอะคือมันไม่ติด GB
ไม่ติด GB ด้วย
มันเอามาเร่งหาของต้นเกมได้ แล้วก็ มันจับนอนทุกใบอะซึ่งแบบ
ใช้ต้นเกมก็ได้
ทำให้
ท้ายเกมก็ได้
Dark Device ติดง่ายขึ้น ใช่ ก็อยู่ดีๆก็ได้มือเพิ่มใบหนึ่ง
รู้สึกของใหม่มีแต่จับนอนทั้งสนามจับนอนทั้งสนาม
ก็เดี๋ยวนี้น่าจะไม่เน้นแช่กันแล้วอะครับ
ของแช่ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
ก็จะไปดูของอันนี้นะฮะ เป็น Heal Trigger ใหม่ Heal Trigger Foil ด้วย ซึ่งบอกว่า
เทคเหมือนฮิวทิกเกอร์ที่ผ่านๆมา
เมื่อ <coughs> เหมือนกันเลยฮะ เมื่อใบนี้ ถูกปาเป็น cost ให้ G Guardian จะสามารถบายตัวเองกับ heal หนึ่งใบหน้าไหนก็ได้นะ ขอให้เป็น heal trigger เอาออกไป 2 ใบ เพื่อ soul charge 1หรือหงาย1 dam ก็กับ Mega อีกแล้วอ่ะ deck มันกิน blast เยอะ deck มันกิน soul ก็คืน cost กันไป ง่ายๆ มาถึงพระเอกของเรานะฮะ พระเอกวันนี้สุดยอดมาก กับ Machining T Hopper นะฮะ T Hopper เป็นคีย์กับกองนะฮะ เทคก็คือ Active ครับ GB1 เอามันเข้ากองฮะ ชี้ rear guard ของอีกฝ่ายหนึ่งใบครับห้าม stand ง่ายๆ สั้นๆ นะฮะ ก็เราจั่วเยอะอะบางทีจั่วเยอะ trig หมด ก็ลงไอเนี่ยกลับกองไป แล้วก็ตี van วัดคีคีไหมฮะ เพิ่งกลับไป4ใบอะไรอย่างงี้ สุดยอดไปเลย
กับเด็กสับกองเนาะ
กับ deck สับกองอะ ทีนี้มาถึง G Unit ใหม่นะฮะ เราจะไม่พูดถึง ZR กันเพราะวันนี้มันเป็นของ Mega Colony ก็มันโซ R มันอยู่ซูอะเนาะก็
อืม
เราพูดแค่3ใบพอ เริ่มจาก
ไปทำคลิปรวม ZR ทีหลัง
GR นะฮะ Overwhelm ใบนี้ก็ใบแบก clan พอๆกับฐานใหม่เนี้ย <coughs> บอกว่า
วันๆก็
Active ครับ turn ละครั้ง CB1 หงาย G Zone อะไรก็ได้ 1 ใบ เราจะเลือกจั่วได้ตาม rear guard ที่นอนอยู่ครับของอีกฝ่าย ก็คือสมมุติเขานอน 3 ใบเงี้ย เราจั่วได้สูงสุด 3 ใบ เราไม่ต้องจั่วแบบจั่วหมดก็ได้ เราจั่วแค่ 2 ใบ 1 ใบก็ได้แบบกลัว deck หมดอะไรอย่างงี้
อ๋อเลือกจั่วได้เหรอ
ก็ ใช่ฮะ ก็คือ UD ก็จั่วจ้วงเลยสมมติ แล้วก็ยังไม่หมดฮะ ถ้าเกิดเขามี rear guard ที่นอนอยู่ฮะ1ใบลงไป มันจะบวก1 drive แล้วบวก1 cri
ก็คือยังไงก็ได้มือเพิ่ม
ใช่ฮะทางขึ้นทางล่องแน่นอนถ้าสมมติอีกฝ่ายกลัวอย่างเงี้ยกลัวโดนแช่ก็ลง
อย่างน้อยก็หนึ่งใบอ่ะ
rear ไว้ตัวเดียว หรือติดตัวเริ่มไว้แล้วก็ไม่ทำอะไรต่อก็1ได้1 cri นะฮะแน่น
ก็บวกคีบวกไดก็จากปกติมันได้สามไดก็ได้มือเพิ่มอีกใบหนึ่งจากไดเป็นสี่
ๆ4ได้แล้วก็มีคีด้วยนะฮะก็ไม่การ์ดก็อาจจะทะลุกันหน่อย
แต่ถ้าแห่มาพวกโกคีก็อีกฝั่งก็จะได้มือเยอะ
ก็จะจั่วจ้วงเลยฮะ 3-4 ใบอะไรงี้ แล้วก็ GB3 ครับ เมื่อกี้พูดถึงว่ามันมีคนพลังน้อยๆใช่ไหมอย่าง อยู่ไหนว่า
เกรดสองยืน7,000 ไง
อย่างคนนี้ใช่ไหมเกียร์2ยืน 7,000 ถามว่าแล้วไงอ่ะ คนนี้บอกว่า GB3 ครับ เป็นคอนติดคิวอาร์ติด Dark Device ครับ ทุกตัวจะบวก 2,000 ตามแต้มความอีกฝ่าย
ที่โกง
ซึ่งโอเคผมเคยลองเล่นนะ ปกติเมกามันตีแบบขอ 15,000 นี่ก็บุญโขแล้วอ่ะ ผมเคยเอา rear เกรด1ต่อเกรด1นะฮะ วิ่งกัน 30,000 มันก็จะแรงๆหน่อย นั่นแหละฮะ แล้วใบนี้ก็ผมได้ข่าวว่าแพงมากเลยนะ ไปกันต่อที่สไตล์หัวแรฮะแองควิซซอสบอกว่า turn ละครั้งนะครับ CB1 ครับ ติด keyword
การเล่นให้ชนะมันมีเทคนิค
ติด keyword Dark Device ต่อเลือก
มันไม่มี
unit ของเราครับ ตามใบนอนของอีกฝ่าย ตัวที่เลือกบวก 4,000 แล้วก็ถ้ามี
เออ
3 ใบขึ้นไปที่ได้บวกพลัง จะได้จั่ว1แล้วก็เข้าได้ชาร์จ1ก็เป็นใบปัดเลขอะฮะอีกแล้ว แล้วก็ได้ถ้ามีเกิน 3 ใบก็คือ
ยากมากเลย
van 1 rear 2อีกแล้วก็จั่ว1ไง1 dam คืนคอร์สกันไปเลย ง่าย
ง่าย
มากๆเราก็จะเห็นสไตเกิลดิปเปอร์ตกงานนะฮะ
อันนี้ไม่เหมือนส่วน
มันถามเหมือน
เสียใจจังเลย
เล่นโกงไง
ทีนี้ก็เป็นจิกาดมอร์ฟเชีย บอกว่าเมื่อลงช่อง guardian ฮะ ถ้าอีกฝ่ายมีตัว stand อยู่ ถ้าอีกฝ่ายมี rear guard ที่ stand อยู่ 2 ใบลงไปนะฮะ2 1 0 มันจะบวก shield 11,000เลย ใครตีก็ได้เป็น shield 25,000 ง่ายๆเลย แล้วเล่นกับฐานอ่ะ คือมันอุดไปแล้ว1เลน มันจะเหลือ 3 ช่อง 3 ช่องก็คือ van ตีมาก็ปุ้ง 35,000ไอ้ 25,000 ยืนก็เป็น
อืม
shield เป็น van ยืน 36,000 แล้วก็ง่ายมากๆเลยฮะ
ง่ายดี
โอเค ทีนี้เรามาดู combo กันนะฮะ ก็คือ
บรรยากาศคือ รู้เปล่าใน Google แปลว่าอะไรวะ
เราก็จะ สมมติอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วมือผมก็จะมีประมาณนี้
เฮ้ยบรรยากาศใน Google มีนะเว้ยคำแปลอะ
แปลว่าอะไร แปลว่า
มือผมมีประมาณแถวๆนี้แล้วกัน ทีนี้ เราก็จะเริ่มด้วย
เกตการ
สมมุติหา damage ก่อน
ก็เป็น
สัก3แล้วกันเนาะง่ายๆจะได้มี blast ใช้โอเค เราเริ่มมาใช่ไหมเราก็
เอาเยอะจัง
stride ฮะ ทิ้งไอ้นี่ไป
อืม
กลายเป็นตัวนี้ overwhelm skill ฐานฮะ CB1 อุด1เลนไปแล้ว
อืม
จากนั้นก็ เข้า skill van ต่อเลยฮะ CB อีก1หา G-zone 1ใบนะฮะสมมุติเขามี2ใบเงี้ยเราก็ จั่วเพิ่ม2ใบ สมมุติเขามี 1ใบก็จั่วเพิ่ม1ใบเป็นอะไรก็ได้แล้วก็
อะไรก็ได้ เอ้ถ้าหนึ่งใบมันจั่วไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ถ้าหนึ่งใบมันจั่วไม่ได้นี่
ไม่กล่าวไม่ใช่เกมการ์ด
จั่วตามเรียนอนฮะ
อ่า
ก็
อ๋อเลือกจั่ว
จั่วตามเรียนอนฮะเขามีกี่ใบเราก็ได้จั่วตามนั้นฮะเลือกจั่ว เราจะไม่จั่ว
อ๋อ
แค่รอเล่นแหม
ก็ได้เขามี 1ใบเราก็จั่ว1ใบเขามี2ใบเราก็จั่ว 2-3 ใบก็ได้สมมุติเขามี2ใบจั่ว2แต่ถ้าเขามีใบเดียวสมมติเขามีใบเดียวนะฮะเราก็จะบวกได้บวกคีไปแล้ว
เฮ้ยรอเล่นรอเล่น
จากนั้นเราก็ลง
B
ใช่ไหม
A
แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดเขาไม่มีเรียนนอนอยู่เลยเนี่ยเราก็อาจจะแบบ
A
ลงตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวอีกรอบช้า
เป็นเลนว่างเพื่อจับอีกฝ่ายนอนก่อนก็ได้ถ้าอีกฝ่ายมี2แดมความแล้ว เราก็อาจจะลงอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ต่อก็ได้เป็น CB 1แล้วก็โซบาทิ้ง1เพื่อจับอีกฝ่ายตรงเนี้ยนอนไม่ให้เขาเล่นได้
ก็คือแช่เลนหนึ่งไปแล้วแล้วก็
ใช่จากนั้น
ไม่ห้ามอุด ห้ามคอไปแล้วเลนหนึ่งแล้วเราก็ไปแช่อีกเลนหนึ่ง
ใช่ฮะจากนั้นเราก็จะเริ่มโจมตีใช่ไหมซึ่งเราก็ต้องเอา vanguard นำ ปาบได้อะไรก็ได้3ได้ไป
เออ
เสร็จปุ๊บ
ช่าง trigger เพราะเราไม่ได้คำนวณ trigger อยู่แล้วตอนนี้
ข้างนี้ ถ้า trigger ก็ trigger ก็ช่างมันไม่เป็นไรเราโชว์ให้ดูว่าเล่นยังไงเฉยๆฮะเราก็ตีไป
อันนี้เราไม่คำนวณ trigger
21,000 ห้ามเซฟ
ว่าแนวหน้า
ข้างนี้ก็ตีสั่ง boost 26,000
ใช่
26,000นี่ขอกา 30,000กันแล้วเอ้ยขอกา 20,000
แต่ว่าไป เลิก
20,000 20,000แล้ว
แล้วนะ แล้วก็
ไม่เกี่ยวกับการ์ดเลย
จบ boost เสร็จมันมี
เลย
van เป็น dark phase ใช่ไหมก็เข้า soul
เติมไป
จั่วอีกหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมมือคุณก็ฟื้นขึ้นมาแล้ว แล้วก็ได้ soul ไว้เล่นตาหน้าด้วยของสมมติจบ
อืม
turn ไป
อ่ะ
เข้า turn
เข้า turn ก็จั่ว
จั่วใช่ไหม skill ครับ skill van soul blast 1หงายหนึ่ง
เริ่ม ride phase ก็หงาย dam หนึ่งคว่ำเขาหนึ่ง
ความเขาหนึ่ง
เขาไม่มีคว่ำก็ไม่ต้องคว่ำ
ใช่ไหม เขาไม่มีความก็หงาย
เราก็หงายเฉย
ของเราเองก็ได้ หรือว่าสมมุติเราหงายหมดเราก็ soul blast คว่ำ dam เขาเฉยๆก็ได้ มันทำเท่าที่ทำได้อะ
ๆใช่
คือการคว่ำ dam ของตัวนี้มันไม่ใช่เงื่อนไข คือถ้าคุณคว่ำ dam ไม่ได้เงี้ยคุณก็หงาย dam ได้อยู่ดี ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยฮะกับ Megacolony นะตอนนี้ ก็
เรากำลัง present เรื่องเมกาโคโลนีอย่าง
ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะขอบคุณครับ
ตัวใหญ่เป็นเรื่อง
ขอบคุณครับ
แค่ที่สุด